ดีค่ะดิฉันกลุ่มที่1จะมานำเสนอสรุปผลการทดลองที่4เรื่องเครื่องกําเนิดไฟฟ้ากระแสตรงค่ะจุดประสงค์นะคะ1เพื่อปฏิบัติการหาคุณลักษณะคุณสมบัติของเครื่องกําเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้นในสภาพไม่มีโหลด2 เพื่อปฏิบัติการหาคุณลักษณะสมบัติของเครื่องกําเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้นในสภาพมีโหลด 3. เพื่อทดสอบหาค่าพารามิเตอร์ของเครื่องกําเนิดเครื่องกําเนิดที่จะทําการทดลองนะคะมีอยู่2ชนิดคือ 1. เครื่องกําเนิดแบบแยกกระตุ้นค่ะ 2. เครื่องกําเนิดแบบขนานค่ะครับการทดสอบคุณสมบัติของเครื่องกําเนิดกระแสตรงแบบ กระตุ้นขนาดไม่จ่ายโหลดนะครับครับเราอันตอนแรกนะครับเราจะปรับความเร็วรอบก่อนนะครับอันดับแรกจากนั้นให้เราจ่ายแรงดันนะครับใส่แคลฟินเข้ามาที่พิกัดเลยนะครับเพื่อทำให้มอเตอร์หมุนขนาดทำงานนะครับครับจากตารางนะครับเราจะกำหนดความเร็วรอบก่อนนะครับคือสองพันรอบนะครับ จากนั้นให้เราปรับกระแสฟิลนะครับตั้งแต่ศูนย์ครับจนถึงพิกัดศูนย์ถึงเจ็ดแอมป์ครับจากนั้นเราก็วัดแรงดันนะครับแรงดันออมิเจอร์นะครับค่าทอร์กนะครับเราจะอ่านได้จากเครื่องเซอร์ได์นะครับถ้าทอร์กน้อยลงนะครับแรงดันนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ปรับลงก็เหมือนกันนะครับตั้งแต่ปรับลงคือปรับตั้งแต่ศูนย์จีดเอมนะครับกระแสฟินนะครับจนถึงศูนย์นะครับจะเห็นได้ว่าเหมือนกันนะครับแรงงานอะมิเจอร์นะครับก็จะลดลงตามด้วยนะครับหนึ่งพันรอบก็ทําเหมือนกันนะครับส่วนตารางนี้ครับจะเป็นการปรับกระแสกระตุ้นนะครับที่พิกัดศูนย์จีดเอมนะครับจะเห็นได้ว่าเราปรับกระแสฟินที่พิกัดไป คืเจ็ดนะครับจากนั้นเราจะมาปรับความรอบนะครับปัจจุบันศูนย์นะครับจนถึงพี่กันคือสองพันรอบนะครับจะเห็นได้ว่าเวลาเราวัดแรงดันอิมมิเจอร์นะครับขณะที่เราปรับความรอบขึ้นนะครับแรงดันอิมมิเจอร์ก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันครับขณะที่เราปรับความรอบลดลงนะครับแรงดันอิมมิเจอร์นะก็จะลดลงตามด้วยนะครับจา่นั้นที่ออันนี้จะเป็น ปรับกระแสที่พิกัด0.35นะครับคือ50%ของกระแสกระตุ้นร้อจาก100%นะครับคือจะสรุปได้ว่าถ้าเราปรับกระแสกระตุ้นหรือความรอบรอบนะครับแรงงานไอมิเจอร์น,นะครับก็จะเพิ่มขึ้นตามด้วยนะครับ การทดลองคุณสมบัติของเครื่องกําเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้นขนาดใจโหลดนะคะเราจะทําการต่อโหลดเพิ่มเข้ามาจากขดลวดอาร์มิเจอร์จากวงจรเดิมแล้วทําการทดลองดังน,นี้ค่ะ 1. น,นะคะจ่ายกระแสกระตุ้นเต็มพิกัดที่ความเร็วรอบ2,000รอบโดยการโดยเราจะแบ่งช่วงกระแสอาร์มิเจอร์ออกเป็น4ช่วงก็คือ 0, 1.5, 3และ4.5ที่พิกัดนะคะโดยการทดลองนี้ เราจะฟีดกระแสะกระตุ้นที่0.7แล้วก็ความรอบ2,000รอบนะคะเพื่อดูค่าแรงดันที่ขั้วแล้วก็ค่าทอร์กนะคะจากการทดลองพบว่าเมื่อเราเพิ่มกระแสมิเจอ์เพิ่มขึ้นแรงดันที่ขั้วจะลดลงเรื่อยๆแล้วก็ค่าทอร์กก็จะลดลงเช่นเดียวกันค่ะตารางที่2นะคะเราจ่ายกระแสะกระตุ้นที่พิกัด50%แล้วก็ความรอบคงที่ที่2,000รอบเหมือนเดิมนะคะเราดูแรงดันที่ขั้วแล้วก็ดูค่าทอร์กที่เซอร์โวอร์ไดนะคะพบว่าเราเพิ่มกระแสมิเจอ์ แรงนั้นที่ขั้วก็ลดลงแล้วก็ค่าเทาก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะจากการทดลองจะเห็นได้จะเห็นได้ว่าแรงนั้นที่ขั้วลดลงเนื่องจากปฏิกิริยาอาร์เมเจอร์รีอคชันซึ่งปฏิกิริยานี้จะเกิดขึ้นในอาร์เมเจอร์เนื่องจากมีกระแสไหลผ่านขดตัวอาร์เมเจอร์หรือเกิดเส้นแรงแม่เหล็ก จากกระแสอมเจอร์ ateur, ซึ่งมีผลกระทบกับเส้นแรงแม่เหล็กของขั้วแม่เหล็กหลักทําให้เส้นแรงแม่เหล็กต่อขั้วลดลงเป็นสาเหตุทําให้แรงนั้นที่ขั้วของเครื่องกําเนิดไฟฟ้าลดลงเช่นเดียวกันค่ะจะเกิดขึ้นเมื่อเครื่องกําเนิดจายโหลดต่อไปนะคะเป็นการทดสอบหาค่าความต้นานทานอาเมเจอร์การทดลองนี้นะคะเราจะทําการปล่อยกระแสกระตุ้นที่พิกัด4.5โวลต์ แล้วก็ทําการหมุนเพลาสีครั้งนะคะแล้วก็ทําการวัดแรงดันอะมิเจอร์ว่าได้เท่าไรนะคะจากนั้นนําแรงดันไปคํานวณหาค่าความต้านทานเราจะได้ค่าความต้านทานมาสีค่าจากนั้นเรามาหาค่าเฉลี่ยของความต้านทานนะคะจากการทดลองนี้เราได้ค่าเฉลี่ยวความต้านทานอยู่ที่4.56 506โอห์มนะคะจากนั้นเรานำโ oh อ์มิเตอร์ไปวัดค่าความต้านทานอะมิเจอร์ มันจะอยู่ที่เราจะได้ที่4.5โอห์มนะคะพบว,ว่าจากการทดลองแล้วก็จากการนำโอห์มิเตอร์วปวัดมันจะใกล้เคียงกันค่ะครับต่อไปจะเป็นการทดสอบคุณสมบัติของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนาดแบบะข,แบบขนาดจ่ายโหลดนะครับอันนี้เป็นจะเป็นวงจรเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนาดน,นะครับเมื่อจ่ายโหลด จะได้ตารางนี้ครับคือเราจะทําการฟิกความเร็วที่คงที่ที่2องพรอบนะครับแล้วทําการป้อนกระแส i อเข้ามาตั้งแต่ศูนย์ถึงพิกัดนะครับทําการวัดค่าไอชันนะครับแล้วนํามาหาค่า i ออาร์มิเจอร์นะครับโดยการใช้ IL เอกไอชันนะครับซึ่งค่ายิ่งค่า i ที่อาร์มิเจอร์ค่ากระแสของอาร์มิเจอร์มากขึ้นนะครับ ะส่งผลให้แรงดันที่ขั้วลดลงนะครับเนื่องจากเกิดอาร์ม u เจอร์รียคชันนะครับซึ่งเกิดส่งผลมาจากกระแสอาร์มิเจอร์นะครับยิ่งกระแสอาร์มเจอร์มากนะครับจะทําให้เกิดการรบกวนที่ขั้วแม่เหล็กเส้นแรงแม่เหล็กของขั้วเครื่องกําเนิดนะครับส่งผลให้ขั้วรแรงดันที่วัดได้นะครับเกิดการลดลงเมื่อกระแสอาร์มิเจอร์เพิ่มขึ้นนะครับ คำถามและผลการทดลองนะครับหนึ่งจงอธิบายโครงสร้างและหลักการทํางานของเครื่องกําเนิดไฟฟ้ากระแสตรงโครงสร้างและหลักการทํางานนะครับโครงสร้างจะมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนที่1จะเป็นส่วนที่อยู่กับที่ส่วนที่สองจะเป็นส่วนที่เคลื่อนที่นะครับได้จากดังรูปเลยนะครับส่วนที่อยู่กับที่จะมีโครงเครื่องครับแกนของขั้วแม่เหล็กขดลวดสนามแม่เหล็กครับแปลงฐานนะครับ ส่วนที่เคลื่อนที่จะเป็นแกนเหล็กอาร์มิเจอร์ขดลวดอาร์มิเจอร์คอมมิวเตเตอร์ครับหลักการทำงานอา่ขดลวดอาร์มิเจอร์จะทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้ากระแสตรงโดยการเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กนะครับที่ขั้วแม่เหล็กเหนือใต้ครับโดยคอมมิวเตเตอร์ไปที่ชุดแปลงฐานนะครับเพื่อไปที่ขั้วและนำไปใช้นะครับ สองตงเขียนกราฟความสัมพันธ์ของกระแสกระตุ้นกับแรงดันไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในขนาดไม่จ่ายโหลดกรณีความเร็วยรอบ1000รอบเทียบกับความเร็วรอบ2000รอบนะครับจะได้กราฟดังรูปนะครับกราฟจะไม่เป็นเชิงเส้นนะครับเมื่อปรับกระแสกระตุ้นเพิ่มขึ้นแรงดันไฟฟ้าที่เกิดขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นตามไปนะครับ สาจงเขียนกราฟความสัมพันธ์ความร็ยรอบกับแรงดันไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในขนาดไม่จ่ายโหลดโดยให้กระแสะกระตุ้นคงที่พร้อมทั้งอภิปรายจากกราฟนะครับจะมีกระแสะกระตุ้น2ค่าครับ0.7กับ0.35นะครับจะเห็นได้ว่ากราฟเป็นเชิงเส้นนะครับเมื่อเราเพิ่มความรดยรอบแรงดันก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับเมื่อเราลดความเรยรอบแรงดันก็จะลดตามครับ สี่นะครับจากข้อสองข้างต้นนะครับจงอธิบายกราฟความสัมพันธ์ของกระแสกระตุน้นกับแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับที่พูดไปถึงข้างต้นว่ากราฟไม่เป็นเชิงเส้นนะครับมันเกิดจากการาเมื่อเราเพิ่มค่า if เพิ่มขึ้นนะครับที่กราฟไม่เป็นเชิงเส้นเนื่องจากฟักเ์มเล็กที่เกิดการอิ่มตัวนะครับ เมื่อเราปรับกระแสกระตุ้นลดลงแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนําก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับที่มันมีค่าลดลงตามโดยไม่เป็นเชิงเส้นเนื่องจากมีการตกค้างในขดลวดฟีนะครับของฟัคแมเล็กจะเห็นความแตกต่างกันอยู่นะครับห้าครับจากข้อสามจงอธิบายรับความสัมพันธ์ความเรลรอกกับแรงดันไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับ ราจะเห็นได้ว่ากราฟเป็นเชิงเส้นนะครับจะเป็น2ค่าเปรียบเทียบของกระแสกระตุ้นที่0.7กับ0.3นะครับโดยการเพิ่มแรงดันขึ้นความเร็วอบก็เพิ่มขึ้นนะครับเช่นกันความเร็วอดเพิ่มขึ้นแรงดันก็เพิ่มขึ้นเมื่อเราปรับลดลงความเร็วล้อบแรงดันจะลดลงเหมือนกันนะครับจากการทดลองกำลังสูญเสียในการหมุนกำลังสูญเสียในแกนเหล็กมีค่าเท่าไร พิจารณาประกอบกับแดะแกรมการไหลของกำลังไฟฟ้าพร้อมคำนวณค่าประสิทธิภาพของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดใจโหลดที่กระแสสูงสุดครับผมโดยการสูญเสียในเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับจะสามารถแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะครับผมโดยกลุ่มที่1คือการสูญเสียทางกลน,นะครับผมกลุ่มที่2คือการสูญเสียในแกนเหล็กนะครับผม3นะครับคือการสูญเสียใน ผลวดทองแดงนะครับผมโดยข้อที่หนึ่งนะ,ะโดยการสูญเสียสเตียียหรือว่าสเตียรอนะครับคือผลรวมของการสูญเสียทางกลและการสูญเสียในแกนเหล็กนั่นเองนะครับผมครับผมและนี่คือแผนภาพพาวเวอร์โฟร์นะครับผมหรือการแสดงทางไหลของกำลังไฟฟ้านะครับผมโดยจะให้เราสามารถเห็นได้ว่าแบบ มี p in แล้วก็ p out นะครับผมโดย p in นะครับกว่าจะแบบผ่านไปเป็น p out นะครับมันจะต้องสูญเสียอะไรไปบ้างนะครับผมโดยเราสามารถดูจากที่นี่และเราสามารถดูสูตรจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมครับต่อไปนะครับเราจะมาดูการสูญเสียของกลุ่มแรกนะครับผมคือการสูญเสียทางกลน,นะครับโดยเป็นการสูญเสียจากการหมุนที่ประกอบด้วย 1. การสูญเสียเนื่องจาก การเสียดสีของหรือความฝืดนะครับผม2นะครับเป็นการสูญเสียเนื่องจากแรงต้านลมนะครับผมโดยการสูญเสียทางกลมีค่าประมาณ 10- 2ถึงของการสูญเสียทั้งหมดนะครับผม2นะครับการสูญเสียในการสูญเสียในแกนเหล็กนะครับหรือว่าคอร์นะครับเป็นการสูญเสียที่เกิดขึ้นในแกนเหล็กของอะมเจอร์เมื่ออะมเจอร์หมุนแกนเหล็กนะครับจะเคลื่อนไปที่ขั้วเหนือและขั้วใต้นะครับ ของแกนแม่เหล็กที่ผ่านสนามแม่เหล็กที่ผ่านแกนเหล็กเกิดจากเกิดการเปลี่ยนแปลงและมีการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับผมโดยเราจะสูญเสียจากโดยเราจะสูญเสียเนื่องจากฮิตเตอร์สีนะครับผมแล้วก็เราจะเราจะเกิดการสูญเสียเนื่องจากกระแสไหลวนนะครับผมโดยการสูญเสียในแกนเหล็กนะครับมีค่าประมาณ 10- 20%ของการสูญเสียทั้งหมดนะครับผมกลุ่มที่3นะครับคือการสูญเสียใน ขดลวดทองแดงนะครับผมหรือคอเบลล์นะครับผมโดยเราจะสูญเสียในขดลวดอะเมเจอร์นะครับแล้วก็เราจะสูญเสียในขดลวดสนามแม่เหล็กนะครับผมโดยการสูญเสียในขดลวดทองแดงนะครับมีค่าประมาณ30-40%ของการสูญเสียทั้งหมดนะครับผมครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการคํานวณหาค่าพารามิเตอร์ที่วิกัดกระแสสูงสุดนะครับผมโดยตอนนี้นะครับเรารู้ความเร็วรอบนะครับว่า สูงสุดคือ2,000รอบนะครับผมแล้วรู้ vt นะครับผมคือ165โวลต์นะครับแล้วเรารู้ทองนะครับว่าเท่ากับ5.45นะครับเรารู้ iarmeter นะครับเท่ากับ4.54แอมป์นะครับแล้วก็เรารู้ if นะครับเท่ากับ0.7นะครับเรารู้ if นะครับคือ220นะครับแล้วก็เรารู้ ra นะครับเท่ากับ4.5โอห์มนะครับผมโดย pin ทางกลนะครับเท่ากับ คูณโอเมก้านะครับผมโดยโดยแล้วก็นําค่าที่เราได้นะครับมาเราโดยเรานําค่าเบื้องต้นของเรานะครับมาแทนในสมการเลยนะครับผมเราก็จะได้ถ้าเราก็จะได้พีอินทางคูณเท่ากับ1 1 4 1 4 4วัตต์นะครับผมพีอินทางไฟฟ้านะครับคือ vf คูณกับ IM นะครับแล้วก็นําค่าที่เรา เออนำค่าข้างต้นนะครับมาแทนในสมการนะครับเราก็จะได้154าวัตต์นะครับผมต่อไปพีอินพีอินปกตินะครับก็คือเอาพีอินทางกลบวกพีอินทางไฟฟ้านะครับก็คือที่เราได้ข้างต้นนะครับคือพีทางกลนะครับคือ1 1 4 1 4 4นจดะครับพีอินทางไฟฟ้านะครับคือ154นะครับก็จะมาบวกกันนะครับก็จะได้ 1, 2 9 5 4 4บาวัตต์นะครับผม โดย P เอานะครับเราหาได้จากสูตร VT คูณกับ IA นะครับแล้วก็นำจากค่าเื้องต้นของเรานะครับที่เรามีมาแทนในสมการนะครับเราก็จะได้742.5นะครับผมต่อไปนะครับ EA นะครับ EA ของเรานะครับได้จากสูตร VT บวกด้วย IA คูณกับ I นะครับก็คือ165บวกด้วย4.5แอมป์นะครับ คูณกับ4.506โอห์มนะครับเท่ากับ185.77โวลต์นะครับผมครับต่อไปนะครับพีคอนนะครับเกิดจากเอา EA นะครับคูณกับ IA นะครับคือจะค่าที่ผ่านมาครับคือ IA ของเราได้185.77ใช่ไหมครับแล้วก็นำมาคูณกับไ a คือมีค่าเท่ากับ4.5ก็เท่ากับ835.95วัตต์นะครับผมโดย S p s t a อ o ์นะครับเท่ากับ P in ลบกับ P con นะครับเราก็นำค่าที่เราได้จากที่เราคำนวณหานะครับมาแทนในสมการน,นะครับผมเราก็จะได้ P s t a อ o ์เท่ากับ459.77เอ่อจะ459.475วัตต์นะครับผมแล้วก็ได้ค่าต่อไปนะครับเราจะมาหาค่า P cu นะครับ P c o p p e r Loss ของ A นะครับผมของ Ammeter นะครับเท่ากับ i กำลัง2คูณกับ r นะครับก็คือ4.5่กำลังสคูณกับ4.506นะครับผมเท่ากับ91.246วัตต์นะครับผมส่วน rf นะครับเราจะได้จากเอา vf ส่วนด้วย im นะครับก็คือ220ส่วนด้วย0.7นะครับเราก็จะได้ค่า r ามานะครับคือ314.286โ oh อห์มนะครับผมต่อไปนะครับเราก็จะมาหาที่พีคาบูลอัของฝั่งอ่า ฟีนมากครับฝังฟีนมากนะครับผมแล้วก็จะได้ไอกำลังสองอานะครับผมโดยเราได้ไอเอฟมาแล้วนะครับผมก็คือ0.7นจุดเจ็ดกำลังสองคูณกับอาที่เราไปหาที่เราเพิ่งหาเมื่อกี้นะครับคือได้สามร้อยสิบสี่จุดสองไบโบทนะครับเราจะได้ค่า P ีคอปเปอร์ลอสของฝั่งเอฟนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่วัตต์นะครับผมโดยค่า PCU นะครับเราเออ่โดยค่าคอ Power, uh, p เข้าปรอนะครับเราสามารถเอา P เค้าปรอส a บวก P เข้าปรอส f ได้เลยนะครับผมแล้วเราก็จะได้245.246วัตต์นะครับผมแล้วก็ P t o ท l o s s นะครับก็เท่ากับ P stay l o s บวกกับ P C U นะครับก็คือ P stay l อ s ของเราก็คือ4ี่ร้ 7จนะครับบวกกับ2องร้อยสบห้าจนะครับบวกกันก็เราจะได้ P total นะครับเท่ากับเจ4 7 2 1วัตต์นครับผมนะครับต่อไปเราก็มาเราก็มาคำนวณหานะครับว่าเป็นส0 20%อะไรบ้างนะครับโดยอันแรกนะครับกำลังสูญเสียจากการหมุนนะครับคือส0ของกำลังสูญเสียทั้งหมดนะครับแล้วก็เอา 0.1นะครับคูณค่าที่เราได้นะครับก็เราก็จะได้ 70. 7 0 7ดสิบจเอ่อเจ็ดสวัตต์นะครับผมกำลังสูญเสียในแกนเหล็กเราคิดเป็น20%ของกำลังสูญเสียทั้งหมดแล้วก็ศูนย์คูณกับเอ่อค่าที่เราได้นะครับก็คือ704.721นะค,คูณก็ได้1น0่งร้อวัตต์นะครับผม กำลังสูญเสียจากการหมุนนะครับถ้าเราคิดเป็น20%ของกำลังสูญเสียทั้งหมดนะครับเราก็จะได้0.2คูณกับค่าเดิมนะครับคือ704.721นะครับเราก็จะได้1 4 9 4 4นะครับผมกำลังสูญเสียในแกนเหล็กนะครับถ้าเราคิดที่30%ของกำลังสูญเสียทั้งหมดนะครับเราก็จะได้0.3คูณกับ704.721นะครับเท่ากับ211.466วัน,นะครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูค่าประสิทธิภาพของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับผมโดยค่าประสิทธิภาพนะครับเราหาได้จากสูตร P out ส่วนด้วย P in นะครับแล้วก็คูณด้วย100นะครับโดย P out ของเรานะก็คือ742.5นะครับส่วนด้วย100ส่วนด้วย1,295.44คูณด้วย100นะครับผมโดยเราจะได้เท่ากับ57.32เปอร์เซ็นต์นะครับผม ข้อที่7นะครับการควบคุมแรงดันของเครื่องกําเนิดมีกี่วิธีมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรบ้างตอบนะครับการควบคุมไฟฟ้าของเครื่องกําเนิดสามารถแบ่งออกได้เป็น2วิธีนะครับคือการปรับความเร็วรอบนะครับหรือว่า speed control นะครับโดยมีข้อดีคือไม่ต้องมีแหลังจ่ายภายนอกมาต่อนะครับข้อเสียคือถ้าเครื่องกําเนิดมีขนาดใหญ่จะทําได้ยากนะครับผมข้อที่2นะครับปรับกระแสฟรีนะครับหรือว่า f ักค c o n ท r l นะครับผม โดยมีข้อดีคือทําง่ายนะครับข้อเสียคือต้องหาแหล่งจ่ายภายนอกมาต่อนะครับผมข้อที่ข้อที่8นะครับเครื่องกาเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนานแตกต่างอย่างไรกับแบบสนามแยกกระตุ้นนะครับผมตอบนะครับเครื่องกําเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้นนะครับจะต้องมีแหล่งจ่ายภายนอกเข้ามาต่อนะครับผมส่วนเครื่องกําเนิดไฟฟ้า กระแสตรงแบบขนานนะครับจะเป็นเครื่องกำเนิดที่ที่ใช้ไฟตรงจากภายในเครื่องกำเนิดเลยนะครับผมโดยเราจะจ่ายให้ขั้วสนามแม่เหล็กเพื่อสร้างสนามแม่เหล็กให้กับขั้วแม่เหล็กนะครับผมข้อที่9นะครับกรณีหาที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบขนานไม่สามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าได้นะครับหรือว่าวิ่งดิ้งอัพที่ขั้วมีอะไรบ้างนะครับผม โดยปัญหาของมันมีอยู่สองวิธีนะครับมีอยู่สองอย่างครับคือการต่อคูอ่การต่อคนลวดสนามแม่เหล็กกับค้วนะครับผมสองนะครับคือการที่ไม่ได้ทํางานการที่เครื่องกาเนิดไม่ได้ทํางานเป็นเวลานานนะครับผมจึงทําให้สนามแม่เหล็กเที่ตกค้างในเครื่องไม่มีและไม่สามารถสร้างแรงเคลื่อนไฟฟ้าได้นะครับผมข้อที่สิบนะครับจง บอกวิธีการแก้ไขนะครับผมการแก้ไขนะครับผมเราสามารถสลับขั้วต่อ,อวิธีแรกนะครับผมเราสามารถสลับขั้วต่อของขดลวดสนามแม่เหล็กหรือสลับขั้วของอะเมเจอร์ได้นะครับผมข้อที่2นะครับเราสามารถาถ้าไม่มีสนามแม่เหล็กตกค้างในเครื่องกำเนิดนะครับจะต้องมีแหล่งใจไฟฟ้ากระแสตรงาภายนอกนะครับมาจ่ายให้ที่ขดลวดเ,เพื่อสร้างสนามแม่เหล็ก เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กให้กับเครื่องกำเนิดแล้วค่อยปลดปล่อยแรงจ่ายภายนอกออกนครับผมสรุปและวิจารณ์ผลการทดลองนะคะกรณีเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้นโนโหลดให้ความเร็วรอบของเครื่องต้นกำลังคงที่และทําการปรับกระแสฟิลต่ําสุดจะเห็นได้ว่าแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วของเครื่องกำเนิดจะไม่เป็นศูนย์หุ้นเพราะมีเส้นแรงแม่เหล็กตกค้างอยู่ จากน,นั้นทำการปรับกระแสฟิล์มเพิ่มขึ้นจะเห็นว่าแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วของเครื่องกำเนิดจะเพิ่มขึ้นตามเมื่อกระแสฟิล์มที่ทำการปรับความเร็วรอบของเครื่องต้นกำลังปรับจากต่ำสุดไปจนถึงค่าพิกัดจะเห็นได้ว่าเมื่อความเร็วรอบเพิ่มขึ้นแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วก็จะเพิ่มขึ้นตามการปรับความเร็วรอบของเครื่องต้นกำลัง กรณีื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้นใจโหลดเมื่อให้ความเหนียวรอบที่พิกัดจากนั้นทำการปรับโหลดให้ได้กระแสอาเมเจอร์จากศูนย์จนถึงค่าพิกัดจะเห็นได้ว่าเมื่อกระแสอาเมเจอร์เพิ่มขึ้นแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วก็จะลดลงกรณีเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนานนะคะเมื่อให้ความเหนียวรอบที่พิกัดจะทำการปรับความต้านทานให้ได้กระแสที่ตามกำหนดจะเห็นได้ว่า เมื่อกระแสอาร์มิเจอร์เพิ่มขึ้นแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วก,ก็จะลดลงค่ะกูนิชันขอจบการน,นำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ